สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นปีใหม่มื้อแรกของปีครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านซาดครับพี่น้องบ้านซาดอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเช้าหลังจากพี่น้องได้เข้าดาวครับก็ ม่วนซื่นโฮแซวแล้วตื่นเช้ามาบรรยากาศตลาดก็สิเงียบเหงาครับพี่น้องเงียบเหงาแต่ว่า เก้าชนะจนก็สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมคือเก่าครับเพราะว่าพอสิมีให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะครับไว้วันเป็นวันเสาร์หน้าพี่น้องก็สิได้เห็นตลาดกลับมาคึกคักอีกเทื่อหนึ่งครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่เก้าชนะจนได้มาตลาดนัดบ้านซาดแห่งนี้ครับ การบริหารจัดการก็ถือว่าใช้ได้ครับพื้นที่กว้าง พื้นที่กว้างมีอาคาร ให้ ลูกค้าพักอาศัยที่หลบแดดได้ดีเนาะครับเนาะต้นไม้ห่มเงาก็หลายครับ มีคันดิน จอดเทียบท่าให้ควายขึ้นรถก็สะดวกครับพี่น้องลานจอดรถสำหรับลูกค้าก็กว้างขวางดีครับพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิให้พี่น้อง เยี่ยมชมควาย ที่มีอยู่จากสี่หาเจ้านี่ครับเนาะอ่าพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่ออย่างน้อครับ
พ่อท่องสา
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์บ่เนาะ
บ้านหันใหญ่
ศูนย์เก้าแปด สองสามสี่ สี่เก้าหกหนึ่ง ครับมื้อนี้มีจักโตมานำเสนอพี่น้องเนาะ
หาตัวครับควายดอนตัวหนึ่ง
ห้าตัว
แม่ลูกลูกเบิ้ม ท้องมันบอกได้กัน
เอาตัวนี้ก็แม่นเนาะนี่
ครับ
อันนี้แม่นบ่
แม่นครับ
อ่าแม่นเริ่มจากตัวนี้ไปเนาะครับเนาะใส่
นี่แม่ลูก
อันนี้ก็บ้านๆเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ อัตลักษณ์ได้อยู่เนาะ ห้องไว้เท่าไหร่ครับ กับแม่ลูก
แม่นี่เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดลูกผู้บ่
ลูกภูครับ
อืม ลูกผู้
ควายลูกสามครับ
ไว้ลูกสามเนาะท้องบ่ครับเนี่ย
ครับ บ่ท้องครับ
ยังบ่ทันท้องเนาะท้องว่างอยู่
อืมครับ อืม
นี่ลูกเนาะลูกผู้ ลูกก็พ่อบ้านๆนี่ติครับ
พ่อบ้านครับ
คุ้มฝูงบ้านๆ อืม ลูกสามท้องว่าง
ครับ
เจ็ดสิบเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเนาะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ต่อได้บ่ต่อรองได้บ่
พัน ต่อได้น้อยๆแต่ว่าคันไปส่งไกลบ่นี่
ได้เล็กน้อยเนาะ อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดนี่รวมส่งบ่
บ่ครับบ่บ่
เตี้ย อ่า ต่อรองได้เนาะ
ครับ
มีรถไปส่งบ่
มีเยอะละ
ค่ารถก็ตั้งหากเนาะ
ค่ารถตั้งหากครับ
ใส่ตัวใดอีกเนาะครับ
บักดอนครับ สี่หมื่นห้า
เก้าด่างเท่าไหร่ก็นี่ สี่หมื่นห้า จักปีแล้ว
สองปีครับ
สองปีเนาะ
สองปีปลายนี่
สี่หมื่นห้าต่อรองได้
ครับ
ครับเล็บแก้วเล็บเผือกคือกัน
ครับ
สี่หมื่นห้า ครับตัวใดอีกครับพ่อ
ไปลูกครับ
ตัวนี้ลูกอย่างเดียว
เออลูกเบิ่มแต่ว่าหลอดว่ามี
แม่เพิ่นแม่เพิ่นเอาไปแล้ว
แม่เอาไปแล้วครับ
ลูกเบิ่มตีครับ
ครับ
มีใบบ่เนาะ
อืมบ่มีครับ
บ่มีใบเนาะ
อืม
ลูกเบิ่มแม่จักเดือนแล้ว
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเนาะลูกเบิ่ม
เจ็ดหมื่นลูกเบิ่ม
สิบเอ็ดเดือนบ่มีใบเนาะ แม่เขาเป็นยังไงเนาะสูงบ่เนาะแม่นี่
แม่ความสูงร้อย สามสิบ สามสิบหก
แม่สูงร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับแม่ขายแล้วแม่ขายหกหมื่นห้า
อืม ลองไว้เจ็ดหมื่นต่อรองได้บ่ล่ะครับลูกเบิ่ม
ต่อรองได้แน่น้อยหนึ่ง
ตัวใดอีกเนาะครับบัดนี้เนี่ยตัวใดอีก
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
คือมาแม่ผมขายแล้ว
โอ้แม่นี่ที่แม่เขา
นั่นละแม่
โอ้นี่เมืองให้เมืองให้พี่น้องเมืองแม่เขาเนี่ยเด้อ
เออเออเบิ้งแม่
อันนี้คือแม่เขาแต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้วแบ่งไปแล้ว
แม่ถ้าบัก แสนสองหมื่นครับ
อืม
แต่ว่าแม่ขายแล้วล่ะ
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวให้พี่น้องหูจักนะ
ผมกบครับผมอยู่ลำไมมาดครับ
ครับลำไปมาดบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ครับผม
แปดศูนย์สอง
ครับ
สองแปดศูนย์แปดครับ
ครับมื้อนี้มีจักตัวเนาะครับ
มีสามตัวครับผม
ครับนี่เนาะ
ครับผม
บ้านๆ
บ้านๆครับผม
เท่าไรละสามตัวนี่ราคายกบ่นี่
อยู่มันแสนต้นๆนี่นะครับ
แสนต้นๆเนาะ
ครับผม
อืม
แยกได้
แยกได้
ครับผม
แสนต้นๆแยกแยกเท่าไหร่เนาะ
มีสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าเนี่ยนะครับอยู่มันเนี่ยมันเป็นแม่ทอง
แม่นี่เท่าแม่นี่เท่าไหร่
แม่นี่สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าท่อง
ทองออกมีนาเนี่ยครับ
ออกมีนาประกันท่อง
รับประกันทองครับแม่นี่ แม่นครับแต่สองตัวนั้นมันอยู่ประมาณสองเดือนกว่าเนี่ยครับ
โอ
ถ้าประกั้นครับ
ท่องกับบ้านๆนี่เตี่ย
มันบ้านครับ พออายุคอกครับ
อืม ท่องพอคุ้มฝูง
เป็นควายบ้านครับ <laughs> น่าจะประมาณสี่สิบห้องไว้จากสี่สิบห้านี่แหละครับ
สี่สิบเท่าไหร่ก่อนนี่ ห้องสี่สิบห้าเพื่อต่อแล้วเนาะนี่
ครับผมเพื่อตัวครับผม
อืมแม่นี่เดี๋ยว
แม่นี่อยู่ ว่าสามสิบกว่านี่แหละครับ
สามสิบกว่า
ทั้งสองแม่นี่แหละครับสามสิบกว่า
สามสิบกว่าสองแม่นี่
ครับ
ท้องอ่อนๆครับ
ทองอ่อนๆครับทั้งสองแม่ครับ
พอคุ้มฝูงคือกัน
แม่นครับน้ำมันกันครับผม
อืม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็หลังปีใหม่ก็ควายสิหน่อยเนาะควายพี่น้องก็ฉลองปีใหม่อยู่บ่ได้มาตลาดก็สิมีบ่หลายสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์เนาะ
ครับผมตามเบอร์ครับผมเขาไปเบิ่งที่บ้านก็ได้ครับ
ครับผม โอ้อยู่บ้านก็มีอีกเนาะ
มีครับผมแต่หลายตัวครับเอามาบ่ได้
ครับ อ่า
<laughs> มันหลุดกันหน่อยครับ
รถคันน้อยเนาะพี่น้องสนใจครับนอกจากสิมีสามตัวนี้แล้วกลับไปเมืองอยู่บ้านอีกเนาะ
ครับผม ครับผมแม่
ครับผม
เข้าแม่รักก็มีครับ
อืม
แม่ใหญ่มีลูกแล้วก็มีครับ
ครับครับให้พี่น้องได้ตามเขาไปเมืองครับอ่าขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวเบอร์โทรศัพท์จังหน่อยนะครับ
ศูนย์หกหกครับ
ครับผม
แล้วก็ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งสี่สามครับ
ครับผมพ่ออย่างน้อครับ
พ่อเทพครับ
พ่อเทพเนาะมื้อนี้มีจักตัวครับ
ครับ มีแม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะแม่ลูกห้องไว้เท่าไหร่แล้วครับนี่
สิบเอ็ดห้าพันครับแสนเอ็ดห้าพันครับ
แสนเอ็ดห้าพัน
ครับ
อืมสูงเท่าไหร่เนาะพ่อได้วัดบ่
สูงร้อยสามสิบกว่าครับ
สามสิบบวกอยู่เนาะ
ครับ
กว่ากว่าสามสิบสามสามสิบสี่
สามสิบสามสามสิบสี่นี่แหละ
อืมนี่เนาะลูกลูกสาวเนาะครับเนาะ
ครับลูกสาวครับ
นี่ลูกสาวครับพี่น้องหน้าตาเนื้อหนังดีเนาะ
ครับ
นี่จักปีแล้วครับเนี่ย
ได้ประมาณที่เข้าปีครับ
สิเข้าปีแล้ว
ครับ
เป็นพ่อบ้านๆนี่ติครับ
สายเพชรอุดรครับ
โอ้สายเพชรดอนมีใบมีหลอดบ่หรอ
อันเขาทับพอมันเขาทับเพชรอุดรไป
โอ้พอพอมันพอเขาเนาะ
ครับ
อืมพอเขามาจากสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ตัวละสามหมื่นกว่าครับ
อันนี้แยกบ่ครับนี่หรือบ่
บ่แยกครับ
บ่แยกหรอกเนาะ
ครับ
ครับผมไม่เจิมตลาดที่เดียวครับต่อตรงนี้ด้วยครับแต่เมียหนึ่งสี่หมื่นกว่าสำหรับมีเมียหนึ่งสี่หมื่นกว่า
เด้อครับเนื้อหนังดีส่วนสูงก็สิซ้ำแม่แล้วร้อยยี่สิบไปปลายแล้วร้อยสามสิบก็สิใกล้แล้วเนาะอ่ะครับพ่อขอบคุณครับ
ครับครับครับ
นี่แหละครับตลาดบ้านซาดครับพี่น้องก็สิมีหม่องพักลูกค้าเนาะครับเนาะหม่องพักลูกค้าครับสุดท้ายก็นอกจากพี่น้องสิกดไลค์กดแชร์แล้วสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือกดติดตามไว้เนาะครับเนาะพี่น้องสิได้ทันราคาควายราคาดีๆเนาะครับก็สวัสดีครับ